อยู่กับผมบิดสันแน็คชอบเก็บขยะนะครับนี่พาผู้ชมมากินผัดหมี่นะผู้ชม ผัดหมี่สีชมพูนะวันนี้พาผู้ชมมากินนะผู้ชม ผมก็ได้จัดผัดหมี่สีชมพูประมาณสาม พาผู้ชมเทใส่ผู้ชมเทใส่ ถาดก่อนนะผู้ชมขอไป โอ้ได้เยอะมากผู้ชม ผมจะกินวันนี้ให้หมดเลยนะ วันนี้พาผู้ชมมาจัดหนักนะผู้ชม โอ้ผัดหมี่สีชมพูนะ โคตรเยอะนะผู้ชมโคตรเยอะเลยนะ บอกไว้เลย โอ้ มากนะผู้ชม ดูนะผู้ชมดูนะ ไข่ล้วนๆเนี่ยนะผู้ชม นี่จะพาผู้ชมมากินให้หมดเลยนะผู้ชม จะใช้เวลาในการที่จะกินนะผู้ชมขออภัยนะผู้ชม จะไม่ค่อยเห็นหน้าผมเท่าไหร่เพราะว่ามันมันอาจจะมืดหน่อยผู้ชม ผมจะใช้เครื่องปรุงนะครับในการที่จะใส่นะครับ เป็นเครื่องปรุงมาม่านะครับผมจะใส่มันอร่อยนะครับ